สวัสดีครับ เรามาชมคันนี้กันนะครับ Bmw R หนึ่งพันสองร้อย Gsa นะครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็นตัว Keyless แล้ว ตอนนี้วิ่งมาแล้ว หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย กว่ากิโลนะครับ ของแต่งเยอะเลยนะครับ เป็นชิ้นงานคาร์บอนเยอะไปหมดเลยนะครับ หลายชิ้นเลย การแทนข้างถัง เอ่อ ชิ้นนี้นะครับ ล็อกชิล บังโคลนหน้า เก๊กข้างนะครับ การพักเท้า คันนี้พร้อมท่องเที่ยวเลยนะครับ ปี๊บ BMW สามใบใช้กุญแจดอกเดียวนะครับ Crash Bar BMW นะครับ สปอตไลท์สามคู่นะครับ มีการ์ดไฟหน้าโทรเทคนะครับ รถสภาพสวย ยางเป็น Pirelli Scorpion Trail นะครับ หน้าหลัง รถสภาพสวยเลยนะครับ ลองฟังเสียงกันดูนะครับ รถสวยจากร้าน เค ที Pro Superbike ครับ